น่ะก็ยกเฮ็ดไว้จังซี่น่ะก็เกลี่ยคั้นเลย
หั่นก่อน
มันก็เลย ไม่เห็นตีซ้อมันเฮ็ดให้หญ้ามัน
FC สะใภ้โคเรีย บ่ตากแดดบ่
บ่มันสิเหี่ยวโพด
ทิ้งไว้กี่นาที
เฮ็ดแบบ
ให้มันเหี่ยว
ให้มันเหี่ยวนะ
อีกประมาณ10 นาทีเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ
จังได๋จังว่าดำเนาะ
ขั้นตอน คั้น
นี่บ่ทันเหี่ยว ล้าง อันนี้ซ้ำแล้วเขาจะเอานี่ลง เห็นบ่นี่น้ำเหนียวแล้วแต่มันสิมามันบอกขันไปถาม เห็นบ่มันซ้ำอ่ะ เดี๋ยวใส่เข้าไป มันก็หมองก็ได้
ได้แล้วเอาหอมลงไป ใส่หอมลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงคั้นใส่กัน
เบิ่งน้ำมันกัน
น้ำลงไป ล้างทำความสะอาด เอาน้ำเกลือ น้ำเค็มออก จากน้ำ
นี่ล่ะ
สองน้ำ
น้ำ
น้ำที่สอง ยังเป็นฟอง เอาใส่เกลืออีก เอาคือสิล้างออกให้ยังไง
เอาล้างน้ำขึ้นผักแหม
อ๋อ
ล้างน้ำ
มันนั้นก็ใส่เกลืออีก
มันมีความ
เออ
เราไม่รู้ว่าเป็นของเธอดำย้อนเธอบอก
อ๋อเราไม่รู้ เออนั่นแหละ
ตั้ง
ล้างน้ำเกลือออกก่อน
ล้างน้ำหึ่นผักออก
ใช่แหละป้าแอร์ดำเพราะ
เขาเอิ้นว่าน้ำเหม็นเขียวมันน่ะ
เสร็จแล้วก็เอาเกลือใส่อีกนิดนึง นิดนึงนี่น้ำซาวข้าวนะคะ
เอา
นี่
เอาใส่แล้วก่อนแล้ว
น้ำตาล
นี่น้ำ
ผงชูรสเราไม่ใส่นะคะมันไม่ถูกกัน ใส่น้ำตาลนิดนึง
เฮาเวลา
แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วย ข้าวเหนียวจ้ะ
พอมันหลายเกินมันจะ เป็น ที่หักหมา แม่นตัว เอาเขาใส่ข้าวหลายมันก็เปลี่ยน
นี่ใส่ข้าวเหนียวลงไปเพิ่มความเปรี้ยว ปิดฝาให้เรียบร้อย พร้อมกิน แค่พรุ่งนี้ค่ะ นี่ฝีมือ แม่ค้าคนงาม เอาชิมนะ ชิม รสชาติเป็นยังไง
แซ่บ
แซ่บ <laughs> เป็นแล้ว1 วัน 2 วัน
อร่อยมาก